กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนสมองสุบอน พบกันอีกแล้วกับช่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย นะ ตอนเช้าๆ บรรยากาศก็ครึ้มๆ พี่น้องเอ๋ย สดชื่นแจ่มใสดีพี่น้อง เย็นๆ น้อยหนึ่ง ตอนนี้น้องอัมก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ๋ย พางัวมาส่งให้เขาเจ้า เพราะว่าเอางัวไปซ้ำพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง มากับเฒ่าพ่อพี่น้องเอ๋ย งัวเขาเจ้าเป็นงัวเถิกพี่น้องเอ๋ย เอาไปแต่วานนี้ แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็เอามาส่งเขาเจ้า งัวพ่อเฒ่าอ่อน ตอนนี้ตะเว็นยังบ่เห็นเลยพี่น้องเอ๋ย เนาะ แต่ว่าครึ้มนะ ตะเว็นกำลังจะขึ้น แต่ว่าสิครึ้มๆ มานี่ คือฝนสิตกนี่แหละ มากับทับดอดด้วย คันบ่มาไล่ก็บ่ไปเนาะ ดึงก็ได้ เพราะว่ามันบ่แม่นเจ้าของมันหั้นนะพี่น้อง มันบ่ลืม บ่ลืมเจ้าของ มาส่งนาน้องอ้อมพี่น้อง อันนี้นาเอื้อยบัวไลพี่น้องเอ๋ย ข้าวก็เริ่มงามแล้ว แต่ว่าท่งนานี่ติ โตบ่ทันได้ดำนี่ ขาวกันละอันนี้พี่น้องเอ้ย โพดอีหลีลอง ฟังเบิ่งนี่แหละ ว่ามื้ออื่นมื้อฮือว่าซั่นข่าวกันนะ เพิ่นเห็นอันหมู่เพิ่น เพิ่นฮ้องใส่นะ งัวก็ได้ งัวเขาเจ้ามีแต่งัวพันธุ์พี่น้องเอ้ย งัวพันธุ์ งัวลูกสอด แบบลูกสอด ลูกสอดงัวพันธุ์หั้นนะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่างัวอันน้องอัมนี่บ่มีดอกพี่น้อง งัวพันธุ์นะเนาะ เพราะว่าบ่มีเงินซื้ออีกอย่างอะ มันแพง มีแต่งัวลาดเนาะอยู่เฮือนนะ โอ้ คือได้ยินเสียงเป็ดน้อย อยู่นี่นี่เอง เป็ดน้อย ตัวงามๆ จุ่มกะ แต่แพงอยู่แต่ ผูกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ผูกให้เพิ่นกินเฟือง นี่ อันนี้ เพิ่นอยู่กับอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย พวกนี้งัวนะ งัวงามๆ พี่น้องเอ้ย มันทึกใหญ่ มันเขาเจ้านี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พวกนี้เนาะ แต่ว่าแต่ละเทื่อกะให้มันกินเฟืองนี่แหละพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย บ่ว่าหลายยายห่าง เฮาจะไปเลาะท่งไฮ่ท่งนาไปแล้วพี่น้องเนาะ ไปโฮงหมอสองสามมื้อ เฮากะอยากเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง อันนี้ก็นาแม่ตาพี่น้องเอ้ย โอ้ นาแม่ตานี่ยังหลายเด้อพี่น้อง นาแม่ตานี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ทันได้ดำท่งนี้นะพี่น้อง แม่นเบิดขอบหัวนี่พี่น้อง เพิ่นดำท่งใต้พี่น้องเอ้ย ท่งนี้นะเพิ่นยังบ่ทันได้ดำ แม่ตาก็ได้เนาะ เอาไปนาเฮาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วนาน้องอัมก็ได้พี่น้อง ข้าวก็แบบที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่คือมันยุมันยะอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ตก คันสิดูดน้ำใส่ก็บ่มีหนน้ำดูดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าท่งนาเฮาก็ยังอยู่พี่น้อง แต่บ่มีน้ำดูดใส่ดำก็ได้ ท่งที่ดำก็ได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย ท่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าบ่อนที่ดำ <coughs> อัน น้องเอ๋ย อยากให้น้องอัมไปถ่ายแบบใดให้บอกมาเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าส่งมาทางเฟซก็ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าน้องอัมก็บ่ได้หลิ้นไลน์ดอก หลิ้นแต่เฟซเนาะ เฟซน้องอัมก็คือน้องอัม อัมพี่น้องเนาะ น้องอัม ยะวาง แล้วก็อัม ฉะนั้นแล้ว แล้วก็ทักทายเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องอัมไปทางใด คือนี่ก็มี FC เนาะ บางคนเพิ่นก็บอกว่าให้ไปถ่ายเอานาดู อยากเบิ่งนายังหลายยังน้อยส่ำใดเนาะ เฮาก็เลยมา พาพี่พาน้องมาเบิ่ง มาชมไฮ่นาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือ <coughs> บ่อนที่ดำแล้วหั้นนะพี่น้องเนาะ ได้ส่ำนี้แหละ และข้างเบื้องนั้นยังบ่ทันได้ดำ เฮาก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้อง มาทางนี้ผัดแฮงบ่งามพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาดำใส่ ผัดดำใส่ตอนแดดนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็แดดหัดมัน แล้วก็นี่ นั่นนี่ จักจั่งใดเนาะ หรือว่ามันเป็นแบบนี้บ่ นะพี่น้อง คือกล้าติดพยาธินี่แหละพี่น้องเนาะ มันบ่ขึ้นเลย พี่น้องเอ้ย นี่นาที่ยังบ่ทันได้ดำเนาะ หรือว่าดำยังบ่แล้ว <coughs> ฝนฟ้าอากาศยังบ่ทันได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฝนถ้าฟ้าเนาะ เห็นอ้ายเพิ่นถามว่า ยังหลายบ่น้องอัม ว่าซั่น ยังหลายไฮ่อยู่บ่ ยังจักไฮ่ว่าซั่นนะ เพราะว่าก็ยังหลายไฮ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านาบ้านเฮามันเป็นนาไฮ่น้อยๆนะพี่น้อง ปอกๆแป๊กๆอยู่นะ กล้าบ่พอฮอด 10 มัด บางไฮ่ก็หั้นเด้นี่เนาะพี่น้อง จะเป็นแบบนี้แหละ เฮาก็เลย คันนับก็มันหลายไฮ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไฮ่น้อยๆแน่ๆหั้นนะ บ่แม่นไฮ่ใหญ่เนาะ และเฮาจะบ่ได้นับเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เฮาถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าส่วนที่ยังเนาะพี่น้อง นี่ไปฮอดแคมฮั้วนะแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ขึ้นไปพุ้น บัดนี้ไปขึ้นไปของทางคอกงัวนะพี่น้องเนาะ บ่อนเขียวๆ ค่ะเนาะ บ่อนรถไถอันนี้ค่ะ ขึ้นไปหั่นแหละ ก็ยังสิบ่ได้หลายปานใดเนาะพี่น้อง ประมาณ ถ้าฝนตกเนาะ ประมาณ 10 มื้อคือสิแล้วเนาะ ก็ยังบ่ได้หลายเนาะ นี่คือหนองตัวนี้กะดูดจนได้กินปลาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออันเขาเจ้าเก็บปลาน่ะ น้องอัมก็บ่อยู่เนาะ น้องอัมไปไสเนาะมื้อนั้นเนาะ มื้อนั้นน้องอัมบ่อยู่แหละ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนดูดได้เก็บปลา ปลาก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย อย่าลืมพี่น้องเอ้ย เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้น้องอัมเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ถ้าน้องอัมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้าว่าอยากให้น้องอัมไปทางไหน ไปถ่ายแบบใด ก็คอมเมนต์มาได้เนาะ หรือว่าทางเฟซบุ๊กส่วนตัวก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้องอัม อัม แล้วก็ทักเข้ามาได้เนาะพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องเอ๋ยเนาะ ชมบรรยากาศยามเช้าแบบนี้แล้วเนาะ กะอย่าลืมเนาะ ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ คนใดที่น้องอัมยังบ่ทันได้จับมือถือแขนกะรอเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้องอัมเข้าไปแน่นอนเนาะ อ้าว คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ